สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ ในช่องของแม่ดาว family นะคะ วันนี้มาอยู่ด้วยกันนะคะกับนี่เลยนะคะ เงินไหลมาชมพูนะคะ หลังจากนะคะที่ อ่า แม่ดาวได้ตัดนะคะ ตัด เขาเรียกว่าตัดยอดนะคะ ตัดยอดไปปลูกนะคะ จะมีอีกกระถางหนึ่งนะคะที่ แม่ดาวได้ทดลองนะคะ ลงแบบดินแต่ไม่ใช้เสาหลักนะคะ กับอีกกระถางหนึ่งใช้เสาให้เขานะคะ ให้เขาเลื้อยเนาะ ผ่านไประยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ กระถางนี้นะคะ ตอนแรกยอดเขาชะงักนะคะ เดี๋ยวต้องมารื้อดูอีกทีนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ในดินจะมีเพลี้ยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตระกูลนี้นะคะ ตระกูลออม ตระกูลเงินไหลมาเนี่ย เพลี้ยแป้งนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ทั้งอยู่แถวแถวบริเวณหลังใบนะคะ แล้วก็ จะเกาะตรงบริเวณรากของเขานะคะ ซึ่งสังเกตได้จากยอดเขานี่นะคะ มีการใบไหม้นะคะ แล้วก็แต่ รากของเขายังเดินดีอยู่ จึงสามารถที่จะแทงหลอดแทงไหล แทง อ่าใบใหม่ออกมาได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ยังไม่มียังไม่ได้แทงตรงนี้มานะคะ ซึ่งใบเขาเนี่ยจะงอม้วนชะงักเลยนะคะ เลยทำให้มีปัญหานะคะ แม่ดาวก็เลยใช้ยาเส้นนะคะพ่นลงไปในดินนะคะ แล้วก็ลองสังเกตอาการเดี๋ยวจะมารื้อกระถางดูนะคะ แล้วก็ จะ ใช้เสานะคะ ให้เขาไต่เสาไต่หลักดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูอีกกระถางหนึ่งค่ะว่าที่ตัดลงดินพร้อมกัน แล้วใช้เสานะคะ ไปถึงไหนแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่แม่ดาวทำการแยกเอาไว้แล้วก็ลงดินพร้อมกันนะคะ แต่ว่าใช้เสานะคะ ให้เขาไต่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่ง จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ว่ากระถางเมื่อกี้เนี่ย เขาชะงักอยู่กับที่เลย แต่ว่ากระถางนี้นะคะ ผ่านไประยะเวลาประมาณนะคะ โดยประมาณนะคะ หนึ่งเดือน ก็ ตอนนั้นนะคะ มีก็จะมีประมาณสี่ใบ เหมือนกระถางเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เราเอาเสาให้เขาไต่เนี่ย พอเขาเดินดีโตได้ ดีนะคะ รากเดินดีแล้วเขาก็ขึ้นเสา หลักไต่เสาได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพียงแค่ระยะเวลาไม่นานนะคะ ก็ เพิ่มจำนวนใบประมาณ สามสี่ ใบแล้วนะคะ แล้วก็มี นี่นะคะ แทงหลอดออกมานะคะ ตอนนี้ก็ แปลงร่างเป็นร่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าร่างอะไรเอ่ย ร่างสามร่างสี่ไม่ดาวไม่แน่ใจนะคะ แบบนี้นะคะโอ้ ซึ่งสังเกตได้นะคะว่าโตเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับ ใครนะคะที่อยากจะให้น้องโตเร็วนะคะ ก็ up size กระถางแล้วก็ใช้เสานะคะให้เขาไต่ขึ้นมาจะได้โตเร็วๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปรื้อกระถางเมื่อกี้กันนะคะว่า รากเขาเดินดีหรือเปล่าหรือว่าเจอเพลี้ยเจอแมลงอะไรหรือเปล่าวิธีแก้ไขจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราทำการรื้อกระถางกันเลยนะคะ ดูว่าข้างในเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ นี่ รากเขาเดินดีมากๆเลยนะคะ ทะลุก้นกระถางไปแล้วนะคะ หลังจากที่ เปลี่ยนกระถางน้องเขาได้หนึ่งเดือนนะคะ ต้นนี้เขาตัดยอดมานะคะ ยกยอดตัดยอดมาจาก ต้นเมื่อกี้นะคะ รากก็เดินดีรวดเร็วนะคะ ถ้าเราใช้ดินที่ร่วนซุยนะคะ เวลา เราจะรื้อกระถางเนี่ยจะง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าก็มีหลายๆท่านก็ใช้ มะพร้าวสับนะคะ เป็นมะพร้าวสับล้วนเนาะ แต่แม่ดาวจะเพิ่มในตัวของธาตุอาหารต่างๆเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าว มูลวัว แล้วก็ตัวปุ๋ยหมักด้วยนะคะ ต้นนี้ไม่มีปัญหานะคะ ดูระบบราก โอเคเลย ถ้าแบบนี้ผ่านนะคะ โอเคผ่านค่ะ สามารถที่จะนำไปลงดินเปลี่ยนกระถางอัพไซส์ให้เขาไต่หลักให้สวยงามนะคะ วิธีการก็คือง่ายๆเลยนะคะ เปลี่ยนกระถางเขาเลยค่ะ ใช้กระถางที่ไซส์ใหญ่เบยใหญ่ขึ้นมานะคะ จะใช้ดินเดิมนะคะ ดินเดิมลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานนะคะ แร่ธาตุแล้วก็สารอาหารต่างๆก็ยัง มีเยอะอยู่นะคะ เติมตัวนี้ลงไปนะคะ อ่ะตัวนี้จะเป็น ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักก็ใส่ลงไปเลยอ่าสำหรับใครที่จะใช้ออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยละลายช้าก็ ใส่เข้าไปได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนแกงก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำน้องเขาจัดระบบรากดีๆนะคะ ไม่ให้กระทบกระเทือนไปถึงเสานะคะ ส่วนส่วนหลักเสาหลักนะคะแม่ดาจะใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนต้นเมื่อกี้เนาะที่ต้นเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นมะพร้าวนะคะ จะเป็นมะพร้าวไปเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้แม่ดาใช้ตัวนี้อ่า แล้วก็นำโคนเขานะคะ สังเกตนะคะ ดูว่าจะรากเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องหันตัวรากเขานะคะ ให้ให้ไปใกล้กับตัวเสาของของเรานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดระบบรากให้ดีๆ เติมดินไปเลยค่ะ ต้องอัดดินตรงโคนเสาด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาจะโยกเยกได้นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการดูแลแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้เชือกนะคะ รัดนะคะให้อยู่ชิดกับ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขารากเขาเกาะได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ นี่นะคะสำหรับเชือกนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เชือกที่มัดเขาเรียกว่า ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่มะพร้าวสับหรือว่าแกลบนะคะ หรือว่าดินถุงนะคะ ที่เขามัดมานะคะ ก็นำมาใช้ใหม่ได้นะคะ ค่อยๆมัดไปนะคะ ไม่ต้องแน่นมากหรือว่าหลวมจนเกินไปนะคะ ก็ให้เขา ให้รากเขาชิด กับตัว เสาหลักของเรานะคะ แล้วก็หมั่นรดน้ำด้วยนะคะ ตรงเสานะคะ ไม่ใช่ว่ารดตรงเฉพาะดินอย่างเดียวนะคะ ให้รดตรงเสาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเสาของเรานะคะ รากเขาจะได้เกาะแล้วก็เดินดีแทงยอดได้เร็วนั่นเองนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ นำไปวางไว้บริเวณที่ร่มรำไรนะคะ จะโอเคมากๆเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เงินไหลมานะคะ มีความสวยงามนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็หาเก็บกันได้นะคะ สำหรับเงินไหลมาเนาะ สำหรับยอดนะคะ เดี๋ยวเมื่อแม่ดาวเปลี่ยนดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คงจะ บานสวยงามนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็เวลารดน้ำนะคะ ให้รดตรงบริเวณทั้งโคนแล้วก็ใบ รวมไปถึงเสาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ทั้งอากาศแล้วก็หน้าใบนะคะ บางท่านก็สอบถามมาว่าทำไมใบใหม่ไม่ยอมคลี่เลย ไม่ยอมกางเลยนะคะ แทงหลอดออกมาแล้ว แต่ว่าใบล่างก็ไม่ยอมคลี่ใบออกมาให้สวยงามแบบนี้นะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะ อาจจะ อ่า อากาศอาจจะแห้งเกินไปก็เป็นไปได้นะคะ ก็ยังไงก็ดูสังเกตดูอากาศนะคะ แล้วก็บริเวณที่วางเขาไว้ด้วยนะคะ ว่าเขาวางตรงจุดไหนบริเวณไหนนะคะ มีความชุ่มชื้นหรือว่าร้อนไปแห้งไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าเช็คไปถึงระบบรากนะคะ ว่ารากของเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำให้เกิดใบหงิกใบงอได้นะคะ แบบนี้ก็ต้องเช็คกันไปทีละสเต็ปกันแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ดาวก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สำหรับน้องออม อ่า น้อง น้องเงินไหลมาชมพูนะคะ แบบนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยเนาะ ไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ